สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Rev Royale ช่องที่นำเสนอข่าวสารรีวิวและข้อมูลรถยนต์ใหม่ล่าสุดหากคุณชอบรถและเทคโนโลยียานยนต์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ 2025 Toyota Corolla Cross รถ Crossover รุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในตลาดประเทศไทย Toyota Corolla Cross รุ่นปี 2025 มาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยและปราดเปรียว มิติภายนอกมีความโฉบเฉี่ยวเส้นสายของตัวถังดูมีความลงตัวมากขึ้น ไฟหน้าเลดใหม่พร้อมไฟ Daytime Running Light และไฟท้ายแบบเลดทำให้รถมีความโดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน ตัวรถยังมีความสูงจากพื้นถนนที่เหมาะสมสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและเส้นทางขรุขระ การออกแบบล้ออัลลอยใหม่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและความแข็งแรงให้กับภาพรวมของรถ ภายในห้องโดยสารของ 2025 Toyota Corolla Cross เน้นความสะดวกสบายและเทคโนโลยีทันสมัย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้ง่ายหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเชื่อมต่อบลูทูธทำให้ทุกการเดินทางสะดวกและปลอดภัย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่วยให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกสบายแม้ในวันที่อากาศร้อน เบาะนั่งมีการออกแบบใหม่เพื่อรองรับสรีระได้ดีขึ้น พร้อมทั้งวัสดุที่ให้ความหรูหราและสัมผัสนุ่มมือ ในเรื่องของเครื่องยนต์ Toyota Corolla Cross 2025 มีทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริด สำหรับเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตรให้กำลังแรงม้าเพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวัน ทั้งในเมืองและเดินทางไกลส่วนรุ่นไฮบริดที่มีระบบ Hybrid Dynamic Force Engine มอบความประหยัดน้ำมันและมลพิษต่ำ ระบบเกียร์ CVT ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและต่อเนื่อง ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ FWD และ AWD ให้เลือกตามความต้องการของผู้ขับขี่ ด้านความปลอดภัยโตโยต้าให้ความสำคัญอย่างมากกับ Corolla Cross 2025 ระบบ Toyota Safety Sense เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นประกอบด้วยระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันและกล้องมองรอบทิศทางทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกเส้นทาง ฟีเจอร์เสริมอื่น ๆ ของ Corolla Cross 2025 เช่นระบบ Keyless Entry ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ เบาะหนังพรีเมียม และระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงที่ให้เสียงคมชัดทุกย่านความถี่ เทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้รถมีความสะดวกสบายและตอบสนองต่อทุกไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้ สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Toyota Corolla Cross 2025 เริ่มต้นในระดับกลางและมีหลายรุ่นย่อยให้เลือกตามความต้องการ ทั้งรุ่นล้อขนาดต่างๆ สีตัวถังและออปชั่นเสริมต่างๆ ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับทั้งความปลอดภัย เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่ โดยรวมแล้ว 2025 Toyota Corolla Cross เป็นรถ crossover ที่เหมาะกับผู้ที่มองหาความสะดวกสบาย เทคโนโลยีทันสมัยการขับขี่ปลอดภัยและประหยัดน้ำมัน เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดรถยนต์ไทย ใครที่กำลังมองหารถใหม่สักคัน Corolla Cross 2025 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ครบเครื่องและตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Rev Royale เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆแล้วพบกันในวิดีโอถัดไปครับ